ฝ่ามือเปลวเพลิง
ในที่สุดก็จบสักที ฉันอยากจะเจอกับเขาอีกสักครั้งจังเลย
ในที่สุดฉันก็จัดการกับไอ้ตัวเจ้าเล่ห์ตัวนี้ได้สักที
ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นที่สามารถชนะราชาซากศพได้ และเข้าใกล้ความสำเร็จของภารกิจเข้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
ใกล้บ้านเธอน่ะสิ นี่มันเพิ่งจะตัวที่สองเองนะ
เนื่องจากผู้เล่นสังหารราชาซากศพระดับสูงได้ ทักษะต่อไปนี้ของผู้เล่นจะได้รับการอัปเกรด เสริมแกร่งร่างกาย หลังจากใช้ทักษะแล้ว ค่าป้องกันจะเพิ่มขึ้น 75 คะแนน และค่าความแข็งแกร่งจะเพิ่มขึ้นอีก 60 คะแนน การใช้งานในแต่ละครั้งจะใช้ค่าความกด 100 คะแนน เป็นระยะเวลา 30 วินาที ความคืบหน้าในการอัปเกรด 1367/2000 วิสัยทัศน์ขั้นสูงเลเวล 2 การมองเห็นตอนกลางคืนแบบติดตัว จะไม่ได้รับผลกระทบจากควันและความร้อน หลังการใช้งานสามารถเห็นรายละเอียดต่างๆในระยะ 500 เมตร ได้อย่างชัดเจน การใช้หนึ่งครั้งจะกินค่าพลังจิต 100 แต้ม และระยะเวลาในการใช้งานก็คือ 10 วินาที ความคืบหน้าในการอัปเกรด 1367/2000 คลื่นสมองวอลเกอร์เลเวล 2 สามารถควบคุมวอลเกอร์ได้ 4 ตัว และสามารถแบ่งวิสัยทัศน์ของวอลเกอร์และความทรงจำก่อนและหลังเป็นซากศพได้ การใช้งานในแต่ละครั้งจะต้องใช้ค่าความโกรธ 200 คะแนน ระยะเวลาในการใช้งานก็คือ 5 นาที และระยะควบคุมจะต้องไม่เกิน 600 เมตร ความคืบหน้าในการอัปเกรด 15/20 นอกจากทักษะจะได้รับการอัปเกรดแล้ว คุณยังได้รับทักษะของราชาซากศพตัวใหม่อีกด้วย
เอ๊ะ
พลังแห่งน้ำ skill ติดตัว สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงในน้ำได้ โดยที่ไม่ได้รับผลกระทบจากการไหลของน้ำ ยิ่งค่าความกดสูงมากเท่าไหร่ ทักษะก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นมากเท่านั้น ฝ่ามือแห่งชีวิตและความตาย ซ้ายอยู่ขวาตาย มือซ้ายสามารถปลดปล่อยปัจจัยแห่งการรักษา และสามารถสร้างความเสียหายต่างๆได้ แถมยังสามารถล้างพิษและฆ่าเชื้อโรคได้อีกด้วย มือขวาสามารถปลดปล่อยพลังปราณศพและทำให้คนป่วยได้ ถ้าหากหายใจเอาปราณศพเข้าไปมากเกินไป มันอาจจะไปทำลายเซลล์ทั้งหมดของร่างกายได้ จะต้องใช้ค่าความกด 25 คะแนนต่อวิ เพื่อใช้ฝ่ามือแห่งการรักษา และเวลาในการรักษาจะขึ้นอยู่กับอาการบาดเจ็บ การใช้ฝ่ามือแห่งความตายจะต้องใช้ 40 คะแนนต่อวินาที ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นตามระยะเวลา เงื่อนไขในการอัปเกรด ค่าวอลเกอร์ ความคืบหน้าในการอัปเกรด 0/1000
ว้าว skill นี้มันดูน่าอึดอัดมากเลย สามารถสร้างความเสียหายได้ แถมยังรักษาได้อีกงั้นเหรอ แต่ skill นี้มันก็ยอดเยี่ยมไปเลย ตอนนี้ฉันสามารถเป็นได้ทั้งพยาบาลรักษา แล้วก็ต่อสู้ไปด้วยได้แล้ว
ผู้เล่นกุญแจสำคัญก็คือคุณจะต้องควบคุมค่าความโกรธให้เพียงพอ ไม่งั้นล่ะก็ ทักษะในการรักษามันจะไร้ประโยชน์
ถ้าเอาน้ำมัน100 กิโลกรัมมาจุดไฟเผาแล้วก็ มันน่าจะพอทำให้เกิดความดันแบบนี้ได้ ไม่สิแผ่นดินไหวเหรอ โอ้ยแผ่นดินไหว ทุกคนหนีเร็วเข้า
ค่อยๆอพยพกันไปนะ เร็วเข้า หวังปิ้งยังอยู่ข้างในอยู่เลย เขาจะไม่เป็นอะไรแน่เหรอ
หน้านี้ผมไม่รู้จะทำเสียงเด็กยังไงนะครับ เอาเป็นเสียงนี้ไปแทนก็แล้วกันนะครับ
โอ้ โอ้ โอ้
เว้นแล้วมีเด็กอยู่ข้างในหลุมนั่นเหรอ เจ้าหนูอย่าเพิ่งตกใจไปเนาะฉันจะลงไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้ละ ฮะ บ้าเอ้ย นี่มันตัวบ้าอะไรวะเนี่ย
โอ้
นี่มันสัตว์นรกประเภทไหนกันล่ะเนี่ย
โอ้
เว้นแล้ว เสริมแกร่งร่างกาย สวยแล้วไง แรงมันเยอะเกินไป
โอ้ โอ้ โอ้
เวนเอ้ย ไอเด็กยักษ์ตัวนี้มันเป็นลูกของคางคกตัวนั้นงั้นเหรอ แถมยังเป็นราชาซากศพเหมือนกันด้วยสินะ เด็กยักษ์ตัวนั้นเคยอยู่ข้างในหลุมนี้ งั้นก็แสดงว่าที่คางคกตัวนั้นออกไปจับคน แล้วก็เอากลับมาก็เพื่อที่จะ ให้อาหารมัน ระบบช่วยตรวจสอบให้ฉันหน่อยสิว่าไอ้ทารกตัวนั้นมันคืออะไรกันแน่
ขออภัย ระบบไม่สามารถสืบค้นข้อมูลได้ในขณะนี้ แต่ที่แน่ๆเลยทารกตัวนี้มีพลังยิ่งกว่าคางคกตัวนั้นอย่างแน่นอน
ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วนะ สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้มีแต่จะต้องกินถั่วนางฟ้าให้หายก่อนก็เท่านั้น
โอ้
ถั่วนางฟ้าไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย มีของเยอะเกินไปก็ลำบากเหมือนกันแฮะ
โอ้
โถ่เว้ย ระบบ ฉันมีค่าความโกรธอยู่มากแค่ไหน
ผู้เล่นใกล้จะหมดแรงแล้ว ขอแนะนำให้ผู้เล่นหนีไป
โอ้
บ้าเอ้ย ถ้าฉันสามารถกินถั่วนางฟ้าได้หรือก็ ฉันจะยังตายไม่ได้ อ้อ
โอ้
ดูเหมือนว่าครั้งนี้ฉันจะหนีไม่ได้แล้วจริงๆ อีกไม่นานฉันก็จะกลายเป็นอาหารของไอ้ทารกตัวนี้แล้ว ถึงแม้ว่าฉันไม่ได้ต้องการแบบนี้ก็เถอะ เสี่ยวเย่ของฉัน เหมียวเหมียว หงเฟย และคนอื่นๆ พวกเราคงจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วล่ะ
โอ้ หืม
ทุกคนระดมยิงเข้าไปเลย พวกเราจะเสียหวังปิงไปไม่ได้เด็ดขาด ดูเหมือนว่ากระสุนมันจะได้ผล งั้นก็ยิงต่อไปเลย อย่าหยุด
โอ้ อืม โอ้
โอ้
ไปลงนรกซะไอ้สัตว์ประหลาด
โอ้
หวังปิง จะปล่อยให้ราชาซากศพตัวนี้กินหวังปิงเข้าไปไม่ได้ หวังปิง นายเป็นยังไงบ้าง โชคดีที่ lightsaber ที่หวังปิงเอามาให้ฉัน มันมีพลังทำลายที่สูงมาก แม้แต่แขนของวอกเกอร์ระดับนั้นก็ยังตัดให้ขาดได้เลย เอ๊ะ นั่นมัน
โอ้ โอ้
เว้ยแล้วไง ไอ้สัตว์ประหลาดยักษ์ตัวนี้มันสามารถรักษาตัวเองได้ด้วย แย่แล้ว มันกำลังมองไปที่ผบ.เจ้า ผบ.รีบหนีเร็วเข้า ผบ.มันอยู่ข้างหลังคุณแล้ว รีบวิ่งแล้ว
โอ้
ลูกปืน RPG เหรอ พวกเขามากันแล้วสินะ พี่หวัง
ผบ.ครับ
หวังปิง
ผบ.ผมรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องไม่เป็นอะไร
อย่าเพิ่งมาพูดเรื่องนั้นนะตอนนี้ รีบช่วยหวังปิงก่อนเร็วเข้า พี่หวัง พี่รีบฟื้นขึ้นมาสิ หวังปิง ฟื้นสิ
ให้ตายเถอะหวังปิ้นได้รับบาดเจ็บถึงขนาดนี้เลยเหรอ
พี่หวัง รีบฟื้นขึ้นมาสิ
เอ๊ะ เหมียวเหมียวกับเสี่ยวเย่เหรอ
เสี่ยวเย่ ฉันกับหัวน่าจะช่วยยิงคุ้มกันให้ พวกเธอรีบออกไปก่อนเลย พี่เหมียวก็ระวังตัวด้วยนะ
ยิงเข้าไปเลยจนกว่ากระสุนของพวกเราจะหมด เอาระเบิดทั้งหมดออกมาแล้วขว้างใส่มันไปเลย
โอ้
สวยแล้วไงกระสุนของพวกเราหมดแล้ว โอ้
โอ้
เสี่ยวเย่ พาฉันกลับไป ฉันสามารถสู้ต่อได้ เฮ้ย รองเท้ามันจะขยะอะไรขนาดนี้เนี่ย เสี่ยวเย่ พาฉันกลับไปที
ไม่มีทางหรอกนะ พี่หวัง รองเท้าพี่ก็ไม่มีแล้วนะ แต่พี่ยังบาดเจ็บอยู่อีกด้วย ฉันจะไม่ยอมปล่อยพี่ไปตายหรอกนะ
ไม่เป็นไรหรอก มีลูกบิดคิ้วอยู่ตรงนั้น เอาไหมฉันจะได้รักษาตัวเองได้
รูบิกคิว รูบิกคิวอะไรเหรอ ฉันไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะ
ลืมไปเลยว่าเสี่ยวเย่มองไม่เห็นพื้นที่ของฉัน มีแต่จะต้องไปด้วยตัวเองเท่านั้นสินะ เสี่ยวเย่ พาฉันไปตรงนั้นหน่อย เร็วเข้า
ไม่ได้ ฉันจะต้องพาพี่ออกไปจากที่นี่
เสี่ยวเย่ จะยอมฟังที่ฉันพูดหรือจะให้ทุกคนตายอยู่ที่นี่ อ๋อ มันมาอีกแล้ว ระวังด้วยทุกคน ทุกคนวิ่งแล้ว อ๋อ ขาของฉัน ไม่ต้องกลัว ฉันจะช่วยเอง
ย่า
โอ้ โอ้
โชคดีที่หลบทัน ไม่งั้นตายแน่ ต้องรีบหาทางแล้ว
โอ้
เวนเอ้ย ถูกเจอตัวแล้ว
โบโบ คุณโอเคไหม
ไม่เป็นไร พวกเราไปกันเถอะ เด็กตัวนี้ไม่ใช่สิ่งที่พวกเราจะรับมือได้
อย่ามองไปข้างหลัง วิ่งเร็วเข้า ทุกคนระวังด้วย ไอเด็กตัวนี้มันกำลังทำลายพื้นที่รอบๆ
ผบ.เจ้ารีบหนีกันเถอะก่อนที่สัตว์ประหลาดตัวนั้นจะตามทัน เจ้าหน้าที่เหมียว ระวัง ขอบคุณผบ.เจ้า คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม
เสี่ยวหยุน พวกเธอรีบๆออกมากันหน่อย ที่นี่มันจะถล่มอยู่แล้ว เสี่ยวหยุน ระวัง
แย่แล้ว
โอ้ เสี่ยวหยุนผบ.
ทุกคนไม่ต้องห่วง พวกเธอไม่เป็นอะไรหรอก เพราะว่าพี่หวังมาแล้วยังไงล่ะ พวกเธอจะต้องไม่เป็นอะไรแน่นอน
ไอ้สัตว์ประหลาดเฮงซวยเอ้ย กล้ามาทำร้ายผู้หญิงของฉันงั้นเหรอ แกกำลังมองหาที่ตายแล้ว
หวังปิง
ฝ่ามือเปลวเพลิง โย
หวังปิง ตอนนี้แหละ รีบหนีกันเถอะ
พวกเธอไปกันก่อนเลย ฉันจะอยู่จัดการกับไอ้สัตว์ประหลาดตัวนี้
แต่มันจะงอกออกมาใหม่ทุกครั้งเลยนะ พวกเราจะไปยุ่งกับมันไม่ได้ ไปกันเถอะ